เรามาดูร้านนี้กันบ้าง ร้านนี้ ขีดละ39ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มี ขีดละ39 49นะ เลือกได้เลยจ้ะ นี่นะคะ ทุเรียนนะคะขีดละ45 บาทค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้นะ นี่เลยค่ะนะ โอ้ร้านนี้ขีดละ35ค่ะเพื่อน ร้านนี้ขีดละ35 บาท ดูทางนี้ก็นี่เลยจ้ะ นี่อาร์ตอยู่ที่ถนนทุเรียนนะคะ นี่แหละค่ะตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่า มีทุเรียนอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ น่าจะเป็นเพื่อนๆจะเห็นไหม ก็จะเป็น ทุเรียนนะคะ ขีดละ45 บาทค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงนี้นะ นี่เลยค่ะเนาะ นี่เนาะ แล้วก็ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น หมอนทองโล150ค่ะ หมอนทองจันทบุรีนะคะ แล้วก็มีหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ นี่เลยจ้า ช่วงนี้จะมีหมอนทองภูเขาไฟเยอะนะคะของศรีสะเกษ นี่นะจะเป็นแพ็คก็ได้นะ120 300 250เนี้ยค่ะโอ้ด้านนี้แพ็คละ100ก็มีนะคะ อันนี้แอดว่าน่าจะเป็นก้านยาวเนาะ นี่เลยจ้ะ ก็คือสามารถเลือกได้เลยนะว่าชอบแบบไหนนะ นี่เลยจ้ะ โอ้อันนี้เป็นหมอนทองภูเขาไฟนะ นี่เลยค่ะก็เลือกได้เลยเนาะว่าชอบแบบไหนเนาะ นี่เลยจ้ะ หรือจะอันที่แพ็คอยู่แล้วก็มีเนาะ ขีดอันนี้ภูเขาไฟหมอนทองขีดละ60จ้ะ นี่นะเพื่อนนี่เป็นทรง AB เลยนะ นี่เลยจ้ะ อันนี้ร้านนี้ก็จะเป็นแบบแพ็คแล้วเนาะ200นี่เลยจ้ะร้านนี้ก็จะประมาณนี้ ร้านนี้จะเป็นหมอนทองนะเพื่อนจ๋าขีดละ55 บาทจ้ะ นี่เนาะ อย่างถ้าเป็น นี่ก็จะมีขีดละ40ก็มีเนาะ นี่ ระยองขีดละ40นี่เลยจ้ะ หรือขีด55ก็มีนะคะ นี่ก็จะเป็น โอ้ลูกใหญ่มาก ภูใหญ่มาก นี่เลยจ้ะหมอนทองระยองนะร้านนี้จะเป็นหมอนทองระยองนะ เดี๋ยวให้ดูชิ้นนี้นิดนึง เนี่ยค่ะภูใหญ่มากร้านนี้ภูใหญ่มากนะเพื่อน นี่เลยจ้ะ หมุนนิดนึงหมุนนิดนึง อีกอันก็จะเป็นทรงอันนี้ร้านนี้จะขีดละ55นะเพื่อนๆจ๋า สำหรับร้านนี้เนาะ นี่เลยจ้ะขีดละ55นี่เนาะ อะไร เข้าแต่ร้านนี้ขีดละ50ค่ะเพื่อนจ๋า ร้านนี้เป็นขีดละ50นะมาดูอีกด้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ ด้านนี้เนาะ ก็จะ ประมาณนี้ราคา น่าจะ100นะขีดละ45ค่ะร้านนี้ จะขีดละ45 บาทนะเพื่อน ค่ะ อันมาตอนเย็นนะเพื่อนบางร้านเขาก็ปิดแล้วเนาะ มันจะ5 โมงจะ6 โมงแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเรื่อยๆเนาะ นี้จะ อันนี้เป็นหมอนทองระยองนะเพื่อน ก็คือขีดละ40จ้ะ จะให้ นี่นะคะร้านนี้ก็จะเป็นขีดละ55 40นะแม่ค้าอันนี้หมอนทองระยองอย่างเดียวเหรอคะแม่คะ
หมอนทองระยองเหมือนกัน
อ๋อขอบคุณค่ะนี่นะ ร้านนี้40กับ55แต่โอ้55สวยมาก นี่นะคะ ร้านนี้อีกร้านจะเป็นจันทบุรีค่ะเพื่อนจ๋าเนาะ จันทบุรี นี่จ้ะก็ขีดละ45 บาทเหมือนกันเนาะ
ก่อนได้นะคะ
นี่จะเป็นขีดละ40นะร้านนี้ นี่เลยจ้ะ ร้านนี้แพ็คละ100จ้ะเพื่อน อ๋อ2แพ็คนี้2ใบนี้100นะเพื่อนๆหมอนทองระยองดูได้นะคะ ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็น55นะ ขีดละ55จ้ะ อีกร้านหนึ่งภูเขาไฟ90นะคะ แล้วก็จะเป็นหมอนทองเกรด B ก็คือ45นะเพื่อน นี่เลยจ้ะ
ประกันเลยนะคะลูกค้า
ร้านนี้ก็จะ สำหรับร้านนี้นะเพื่อนก็คือขีดละ40นะคะ ขีดละ40นะเพื่อน นี่เลย เอามาดูอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้หมอนทอง ดูนะเพื่อน ร้านนี้หมอนทองขีดละ55ค่ะ เนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหนสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ว่าชอบแบบเนื้อแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียน ทอดนะคะร้านนี้ขายทุเรียนทอดนะก็มีถุงเล็กถุงใหญ่เนาะ เลือกได้เลยจ้ะ แล้วก็มีเป็นแบบก้านยาวขีดละ50
ชิมได้ไหมคะทุเรียนทอดอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้
ถุงใหญ่ที่ถุงใหญ่แค่ไหนอ่ะ
35 บาทจ้ะเพื่อนจ๋าขีดละ35นะร้านนี้ เดี๋ยวแอดพามาดูตรงนี้ ก็จะมี ก้านยาว ร้านนี้ก็จะมีขีดละ35แล้วเพื่อนๆจ๋านี้เลยขีดละ35แต่แอดหมุนช้าๆให้นิดนึงมาดูที่นี่เนาะ นี่ค่ะก็จะมีราคา80 40 50เนาะขีดเนาะ ก็คือ ก้านยาวจะขีดละ80นะเพื่อน ด้านบนน่าจะเป็นหมอนทองค่ะ40 50เนาะ เลือกได้เลย เรามาดูร้านนี้กันบ้าง ร้านนี้ ขีดละ39ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มี ขีดละ39 49นะ เลือกได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เพื่อนๆคะบางคนหลายคนรู้แล้วนะ ถ้าเรากินทุเรียนอ่ะเราต้องกินมังคุดด้วยนะคะเป็นการดับร้อนนะ ตลาดนี้ก็มีขายด้วยนะคะ เนาะมังคุด3 โล 100ค่ะร้านนี้ ก็คือหมอนทองกล่องละ100 บาทเนาะร้านนี้ค่ะ กิโลละ190ค่ะนะ ส่วนร้านนี้จะเป็นขีดละ40แล้วก็ทุเรียนทอดก็มีเหมือนกันนะคะ ร้านตามนี้เลยนะเพื่อน ร้านนี้นะคะ190ขายปลีก200นี่เลยจ้ะเป็นทุเรียนระยองจันทร์เนาะ นี่จ้ะนี่เหมือนกำลังมาเลยเนาะ นี่จ้ะ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านดังอยู่เพื่อนๆแวะซูมให้มันดู นิดนึงเนาะ เป็นด้านในนะ เหมือนร้านนี้ แอนไม่แน่ใจเพื่อนๆ มันบอกแอนหน่อย ที่มี180นี่อะไรจ้ะร้านนี้ หมอนทอง180นี่นะคะ ก็คือตามนี้เลยเนาะ มีเป็นแบบ เลือกเองไได้นะเพื่อนๆนี่เลยเลือกเลยแหละ ขีดละ70นะคะร้านนี้ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นผลไม้อื่นนะเพื่อนตรงเนี้ย ที่แอดเห็นเมื่อกี้น่าจะที่ผ่านมาแล้วนะคะ เฮียตี๋กระบี่มือหนึ่งอะแอดเห็นร้านใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย ส่วนร้านนี้ร้านแม่มณีค่ะ ร้านแม่มณีนะเพื่อน มีทุเรียนกวนด้วยนะคะ แล้วก็ มีแพ็คละ200นะคะร้านแม่มณีค่ะเพื่อนจ๋า นี่เลยนะคะหมอนทองก็คือมีจันทร์ระยองค่ะ นี้ขายปลีกนะ120
ได้นะคะ
คนระยองค่ะเพื่อนค่ะขีดละ55ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะเราหนุนกันได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินวนกลับไปเนาะ วนกลับไปทางออกนะร้านนี้ขีดละ45จ้ะแพ็คก็มี100 130นะคะ อันนี้ก้านยาวก็มีขีดละ70ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่หนูอยู่ข้างนอก ก็มีขีดละ70ขีดละ50นะคะ ส่วนร้านนี้จะเป็นก้านยาวค่ะเพื่อน ก้านยาวระยองพรีเมียมนะคะ ให้ดูนี่ขีดละ55ค่ะ ร้านนี้ก็คือขีดละ50ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆมีละแพ็คละ100 150นี่เลยจ้ะ แพ็คละ100 150นะคะได้เลย50 40นะคะมี50 40นะ ร้านนี้55 40จ้ะ แพ็คละ100เนาะ นี่ก็จะเป็นขีดละ70จันทบุรีอู้ดูอันนู้นก่อน ดูภูโน้นก่อน เพื่อนเห็นภูโน้นไหม ใหญ่มาก ภูโน้นใหญ่มาก ขีดละ70นะคะร้านนี้นะคะ มาถึงได้เนาะขีดละ70เองจ้ะ แล้วก็มีขีดละ60ขีดละ50นะ ได้เลยจ้ะ ร้านนี้มี ก้านย นี่ขีดละ40นะคะร้านนี้ ขีดละ40เป็นของปราจีนบุรีนะคะ หมอนทองขีดละ60นี่เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปราจีนค่ะ อันนี้แพ็คละ140นะคะ50หมอนทองระยองนะคะเพื่อนจ้ะ อันนี้เป็นร้านนี้จะขายศรีสะเกษ ภูเขาไฟศรีสะเกษนะเพื่อน ค่ะ ร้านนี้ก็คือขีดละ50จ้านะคะเพื่อนจ้ะ ขีดละ50ค่ะ โอ้ร้านนี้ขีดละ35ค่ะเพื่อนจ้ะ ร้านนี้ขีดละ35 บาท ดูฝั่งนี้ นี่เลย นี่เลยจ้ะสำหรับร้านนี้ก็คือภูเขาไฟศรีสะเกษเหมือนกันนะคะ ภูเขาไฟศรีสะเกษกับก้านยาวค่ะเพื่อนจ๋าร้านนี้ขีดเท่าไหร่คะ
จับได้เลือกได้นะครับการยาวขีดละ20ครับ
นี่เลยนะเพื่อนๆ
โลละ1,200
นี่อะไรจ๊ะน่าจะเป็นเกรดพรีเมียมใช่ไหม เกรดเป็นเกรดพรีเมียมค่ะเพื่อน อันนี้จะเป็นขีดละ40เนาะร้านนี้ คนมุงเยอะอยู่เหมือนกันร้านนี้ นี่เลยจ้ะขีดละ40โซนนี้ร้านนี้ก็ ขีดละ40เหมือนกัน นี่เลยจ้ะ ร้านนี้นะ ขีดละ40แพ็คละ100ก็มีนะ อะไรจ้ะ ร้านนี้ อีกร้านนะคะ จะเป็น ภูเขาไฟ หมอนทองระยองเกรด AAA นะคะ 3A ขีดละ90ค่ะเพื่อน นี่นะตามนี้เลย ขีดละ90ค่ะ อีกอุ้ยร้านนี้มีหลายพันเลยร้านนี้นะคะมีขายทั้งก้านนกกระจิบ ชะนีไข่ก้านยาวพวงมณีค่ะโอ้ เป็นเดี๋ยวแอดให้ดูข้างบนนะ ชื่อร้าน น้องหลังนะเพื่อนจ๋า นี่เลยนะจ๊ะทุเรียนระยองนี่เลยจ้า อุดหนุนกันได้จ้านี่นะเป็นแพ็คก็มีนะคะ นี่เลยค่ะเลือกเองก็ได้นะเป็นภูก็ได้นะ ไปจ้ะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมอนทองจันทบุรีนะคะ หมอนทองศรีสะเกษอันนี้ขีดละ40ค่ะเพื่อน นี่เลยจ้ะขีดละ40นะ อันนี้หมอนทอง เป็นหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ หมอนทองขีดละ60ค่ะ โอ้อันนี้ ขีดละ50ขีดละ50ก็มีนะ นี่จ้ะอันนี้ขีดละ45จ้ะ เลือกได้เลยนะเพื่อน ภูเขาไฟศรีสะเกษจ้ะ ร้านนี้เนาะ ขีดละ45เนาะ45ก็จะประมาณนี้ ขีดละ45นะคะ นี่ก็จะเป็น ประมาณนี้ ร้านนี้ เป็นหมอนทองจันทบุรีนะคะเพื่อน
65 บาทเจ๊
65 บาทค่ะหมอนทองจันทบุรีนะคะเพื่อน แล้วก็มีหมอนทองภูเขาไฟจ้ะ เดี๋ยวเป็นร้านสุดท้ายแล้วต่อไปเป็นร้านข้างหน้านะ นะพามาดูนิดนึง ขีดละ60ค่ะร้านนี้ขีดละ60เนาะแล้วก็หมอนทองก็คือ220ค่ะ90มาถึงกันได้เลยค่ะโอ้มีอินทผลัมด้วย โอ้อินทผลัม2กล่อง100นะเพื่อน นี่เลยจ้ะ มาถึงกันได้เลยจ้า